นี่คือการเดินทางที่ไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยไปมาด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ รวมระยะทางกว่า ห้าพัน กิโลเมตร บอกเลยขี่ไปเมื่อยตูดมากๆ เพื่อทดสอบรถจักรยานยนต์ในรุ่นของ Yamaha Finn ที่ Modify แล้วว่าสามารถขับขี่ทางไกลข้ามประเทศได้หรือไม่ และประสบการณ์การขับขี่ข้ามประเทศจะเป็นอย่างไร เราไปซิ่งพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันแรกก็เป็นวันที่เราจะได้นัดพบเจอกันที่ร้าน K-Sport Park จี ที Racing เขตคลองเตยนะครับ สำนักแต่งรถชื่อดังเมืองไทยที่ใครๆก็รู้จัก ฮะ ร้านไหน สาย drag ทางตรง สายทางเรียบ สายฝุ่นเนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอนครับ บอกเลยบริการดีให้คำปรึกษาได้ดีมากๆ บรรยากาศที่ร้านวันนี้ค่อนข้างจะคึกคักกว่าทุกวันกับการเตรียมรถก่อนที่เราจะเดินทางในวันพรุ่งนี้โดยมีทีมงานตาตั้มมาคอยให้กำลังใจ
เครื่อง open ผม ยกใส่เลยบอกเลย
โทรไปหาเฮียป๊อปแล้วเฮียป๊อปบอกเตรียมเสื้อไว้แล้ว
เจ็ดเอ็ด
เจ็ดเอ็ดข้างเจ็ดสามข้างตอนนี้ยังงัดยางเลย
สำหรับเพื่อนๆที่จะร่วมเดินทางนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า คนด้วยกัน และเจี๊ยบครับ เคสปอร์ต ผู้ริเริ่มการเดินทางการทดสอบรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn Modify เดินทางข้ามประเทศในครั้งนี้ นอกจากฟินนะครับยังมีรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม ที ศูนย์สาม และ Exciter หนึ่งห้าห้า สำหรับ Exciter เนี่ยเราจะเจอกันที่หาดใหญ่เลย สอง ครับ ช่างโจ ช่างดูแลประจำร้านที่จะไปพร้อมๆกับพวกเราด้วย บอกเลยดูแลดีมากๆช่างบอมบ้านกล้วย Amazing Thailand ครับ ที่จะขี่ Yamaha Finn ไปเที่ยวพร้อมๆกับพวกเรา และเป็นช่างฉุกเฉินให้กับพวกเราได้ครับ โบ๊ท ป๊อปปี้ ผู้เดินทางจากจันทบุรีไปอยุธยามากกว่าวันละห้ารอบ วิ่งไปกลับไม่ว่าวิ่งเป็นพันโลไม่ว่า พร้อมทั้งขี่ฟู้ดเดลิเวอรี่ทั้งวันยังได้ แต่เมียไม่ให้ไปก็อด ซึ่งเหมาะสมสำหรับการขับขี่ฟินในการเดินทางในครั้งนี้มากๆ ต่อไปครับผม หลุย ผู้ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกในการเดินทางและทดสอบรถในรุ่นของ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์สาม ในครั้งนี้ครับ สำหรับวันที่สองก็เป็นวันที่เราได้เริ่มต้นการเดินทาง ซึ่งก็ออกจากร้านเนี่ยประมาณ เก้าโมงครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า โอ้ย มันไม่ไกลหรอกขี่ไปแป๊บเดียวก็ถึง พอเปิด Google Map เท่านั้นแหละ โอ้ แล้ว สิบสามชั่วโมง โอ้ย ไกลเกิน แต่ในความคิดของผมเนี่ย แค่ยังไม่ทันขี่ ผมก็ง่วงแล้ว แบบยาวๆเนี่ย แบบไม่พักเนี่ย ก็คงได้พักตอนน้ำมันหมดอย่างเดียวนี่แหละครับ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะหินเลยทีเดียว แต่บ่นไปก็ไม่ได้อะไร งั้นเราต้องไปซิ่งกันเลยดีกว่าครับ โดยแผนการเดินทางเราจะเดินไปทีละจังหวัดเลย เอ้ย เราจะขี่รถไปทีละจังหวัด ตั้งแต่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี แต่ในระหว่างการเดินทางมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น
โอ้ไม่ต้องบิ๊กไมค์ขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ซึ่งโดยรวมของอาการนี้เกิดจากตอนที่เริ่มทำความเร็วของในเรื่องของ Fin Modify เนี่ย น้ำมันเครื่องที่ใส่ไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันดันน้ำมันเครื่อง จนทำให้น้ำมันเครื่องอ่ะมันทะลักออกมา โดนตัวท่อโดนความร้อนเนี่ย มันเลยเกิดเป็นควันขาว แต่โดยรวมจากเหตุการณ์ตรงเนี้ยก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการขับขี่มากสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็สามารถขับขี่ไปต่อได้นั่นเองนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
ได้แล้วพี่
เขาบอกว่าคุณมาขี่สิอย่างนั้นนะฮะ เป็นไงบ้างฮะ
ค่อนข้างดี ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะครับ เกือบเกือบร้อยกิโลนะดูน้ำมันน้ำมันน้ำมันเกือบร้อยกิโลน้ำมันตกไปแค่นี้เองนะครับ ประหยัดประหยัดอยู่ถึงแม้ถึงแม้จะ modify ก็ยังประหยัดอยู่ ตอนนี้ปัญหาก็นี่นี่เจอนี่ครับ น็อตหลุด มันสถานแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเราใส่น็อตกันคลายจบ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราวิ่งไกลนะครับช่างโจจะเอาน็อตซึ่งเป็นน็อตพิเศษเขาเรียกน็อตกันคลายเอามามามาส่องดูว่าน็อตกันคลายหน้าตาเป็นยังไงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า
เป็นไงบ้างครับอาการล้าในการขับขี่
มันยังไม่ถึงจุดจุดล้าครับเพราะว่าเมื่อก่อนขี่ไกลกว่านี้
มันยังไม่ถึงจุดล้า อ๋อ ต้องขี่ไกลกว่านี้ แปลว่าอันนี้ชิวๆ มันเพลินกำลังสนุก
ยังกำลังสนุกอยู่
เอาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
กดจะง่ายก็ง่ายนะ
แล้วก็ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วครับ